ครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะฮะอู่แลคเกอร์ยนต์อีกแล้วนะฮะ คันนี้นะครับเป็นมิตซูบิชิปาเจโร่นะ มาจากอำเภอสันป่าตองนะครับ FC จากสันป่าตองนะคนละฟากของเชียงใหม่นะตามมาถึงที่ร้านเลยถึงชัยปราการนะ เพื่อจะทำการ flushing เครื่องยนต์ flushing เกียร์โดยตรงนะครับ มีความรู้สึกยังไงครับเห็นสีน้ำมันเป็นอย่างนี้แล้ว ดำเลยนะเนาะครับอันนี้เสียงจริงจาก FC สันป่าตองนะเนาะ คนละฟากของเชียงใหม่นะวันนี้ก็มาทำการ flushing เครื่องยนต์แล้ว flushing เกียร์นะตอนนี้ก็ทำงานเรียบร้อย นะครับมาดูสีของน้ำมันเครื่องยนต์กันก่อนนะ นี่นะ อันนี้เป็นกอง ใบใหม่นะผมได้ทำการเปลี่ยนให้ทุกคันนะ หนึ่งคันต่อหนึ่งใบนะไม่มีการเอามาใช้ซ้ำนะ จะเปลี่ยนใบขาวใหม่ตลอดนะ สีท่านเห็นตรงเป็นแกนดำๆนี้จะเป็นสี คราบเขม่า ผงคาร์บอนนะที่สกปรกภายในห้องเครื่องยนต์ นะมันจะมาเกาะติดไว้ตรงนี้นะครับ วันนี้คือผมทำการ flush เครื่องยนต์นะที่เราเห็นตรงนี้นะ flushing เครื่องยนต์นะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ลูกค้าเห็นแล้วตกใจเลยนะ นี่คือการ flushing เครื่องยนต์นะ ตัวที่ผมจะใช้ก็จะเป็นน้ำมันของ S-Oil นะแล้ววันนี้ลูกค้าก็ มีข้อมูลมานะครับสำหรับของผลิตภัณฑ์ของ Easy นะก็เอาใส่ให้เลยนะฮะ คูณ2เลยนะครับตัวนี้นะเป็นตัวที่ชะล้างทำความสะอาดภายในห้องเครื่องยนต์นะ ใช้ดีมากนะฮะตัวนี้นะครับของ Easy นี่ เราไปดูของเรื่องเกียร์กันบ้างนะครับ มาดูของเรื่องเกียร์นะฮะเกียร์ดำไหมนะครับ เกียร์นะน้ำมันเกียร์ก็ถือว่าไม่ค่อยดำนะครับแบบนี้ไม่ค่อยดำ แต่ลูกค้ามาแล้วก็อยากจะทำนะก็เลยจัดให้นะ เนี่ย น้ำมันท่านจะเห็นฟองอากาศ ของหลอดตัวนี้นะน้ำมันจะวิ่งวนอยู่ตรงนี้ นะครับจะกรองเรื่อยๆนะ pressure ก็จะอยู่ที่ประมาณ70นะแรงดันค่อนข้างจะสูงนะครับ ฝัดเครื่องฝัดเกียร์พร้อมกันเลยนะ โดยเฉพาะเกียร์ออโต้นะครับต้องทำการ flushing เท่านั้นนะฮะถึงจะสะอาด 100% นะครับ ขบวนการทั้งหมดนี้นะฮะเป็นขบวนการที่ทำความสะอาดที่ดีที่สุดนะทั้ง flushing เครื่องยนต์แล้วก็ flushing เกียร์ ยังไงก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับกับอู่แลคเกอร์ยนต์นะฮะถ้าท่านสนใจที่จะล้าง นะครับชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์และเกียร์แบบ 100% นะสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนเบอร์โทรไว้ให้นะครับที่ใต้คลิปนะครับผมวันนี้อู่แลคเกอร์ยนต์ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ครับผมและนี่ก็เป็นสภาพนะสภาพหลังจากที่เราทำการฟลัชชิ่งเกียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็จะมาทำขั้นตอน สุดท้ายแล้วนะก็คือ เปิดอ่างนะเปิดอ่างออกมาเปลี่ยนกองเกียร์นะกองเกียร์ทำไมต้องเปลี่ยนนะฮะ ท่านดูนะรถเกือบ 200,000 กว่ากิโลนะครับ ท่านดูตรงที่ข้างในนี้นะครับข้างในเนี้ย ตัวข้างในนะจะเป็นกระดาษนะครับมันจะเป็นกระดาษ ซึ่งมันจะทำหน้าที่ในการกรองคราบสกปรก ก่อนที่น้ำมันจะเข้าไปในชุดเรือนวาล์วเกียร์ต่างๆนะฮะ อันนี้เป็นกองเกียร์นะท่านดูนะดำมากครับซึ่ง โอกาสที่จะตันสูงมากครับสำหรับเกียร์ออโต้ ถ้ากองตัวนี้ตันระบบเกียร์ทุกตัวจะทำงานผิดพลาดทันที เกียร์วืดบ้างเกียร์ไหม้บ้างเนื่องจากน้ำมันเกียร์เข้าไปเลี้ยงระบบไม่ทัน กองเกียร์ส่วนกองเกียร์ใบใหม่จะเป็นอย่างไรนะครับ กองเกียร์ใบใหม่ก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้ท่านจะเห็นได้ว่าข้างในที่เป็นกระดาษนี้ จะเป็นกระดาษตัวใหม่ อันนี้จะเป็นเกียร์กองเกียร์นะครับกองเกียร์ตัวใหม่ที่เราจะเอาเข้าไปติดตั้งให้นะ รูปลักษณ์หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่